ไม่ให้ปฏิเสธ รถลิมูซีนคันหรูยังคงขับเคลื่อนไปตามท้องถนนด้วยความเร็วมาตรฐานของมัน แต่ทว่าภายในห้องโดยสารด้านหลังที่ตอนนี้มาเฟียหนุ่มได้สั่งให้คนรถปิดกั้นแยกระหว่างห้องคนขับและห้องผู้โดยสารกลับยังคงเงียบกริบไม่มีเสียงสนทนาใดๆ นอกจากการเหลือบตามองเป็นครั้งคราวของเด็กน้อยที่คล้ายกับมีเรื่องจะพูดแต่ก็ไม่พูด นั่นจึงทำให้จินเฟยหงต้องหันมามองพลางเอ่ยถาม มีอะไรอยากจะพูดกับฉันหรือเปล่า อะ เปล่าครับ จะถามก็ถามมา เมื่อเห็นว่าไม่อาจปิดบังพิรุธกับมาเฟียหนุ่มได้ อาเฉิงก็สูดลมหายใจเข้าปอดก่อนกั้นใจ ยกมือขึ้นแตะที่จี้สร้อยคอของตัวเอง พลางขยับริมฝีปากพูดออกไปเสียงเบา ผมเพิ่งรู้เรื่องความหมายของสร้อยคอนี้ อาเฉิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองสบตากับคนตัวโต เป็นเชิงขอคำอธิบาย เพราะถึงแม้จะรู้ความหมายของมันจากพี่ไปหลานแล้ว แต่อาเฉิงก็อยากได้ยินมันชัดๆจากปากของมาเฟียหนุ่มตรงหน้า อาไปเป็นคนบอก ครับ อาเฉิงพยักหน้าให้กับคนตัวโต พลางเม้มริมฝีปากแน่น รู้แล้วก็ดี กลับไปถึงบ้าน ฉันจะให้คนขนของนายย้ายมาที่ห้องนอนฉัน การพูดด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆ เล่นเอาอาเฉิงถึงขั้นอ้าปากหวอไปชั่วขณะก่อนรีบเอ่ยขึ้น เดี๋ยวสิครับ นี่คุณไม่คิดจะอธิบายอะไร หรือถามความสมัครใจของผมหน่อยหรอ จินเฟยหงจ้องมองเด็กหนุ่มอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอื้อมมือไปคว้าเอวเล็กรวบตัวอีกฝ่ายให้ขึ้นมานั่งบนตักของตน จนเด็กน้อยหลงร้องอุทานออกมา อะ คุณเฟยหงทำอะไรครับเนี่ย นายไม่สมัครใจที่จะเป็นคู่หมั้นของฉัน แทนที่จะได้รับคำอธิบายเรื่องการกระทำอุกอาจของคนเป็นมาเฟีย แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับเอ่ยถามขึ้น ทั้งยังกระชับวงแขนแกร่งที่กอดรัดเอวคอดของเขาให้แน่นขึ้น จนแผ่นหลังของอาเฉิงแนบกับแผงอกกว้าง พาให้อุณหภูมิภายในใบหน้าและใบหูของเด็กน้อยเพิ่มสูงขึ้น ราวกับกำลังมีควันพุ่งออกมา ปล่อยผมนะครับ ตอบฉันมาก่อน นายไม่เต็มใจที่จะเป็นคู่หมั้นของฉันอย่างนั้นหรอ คือผม นายรังเกียจฉัน ยังไม่ทันที่อาเฉิงจะได้ตอบคำถามแรกของเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่ม อีกฝ่ายก็เล่นยิงคำถามที่สองมา นั่นจึงทำให้อาเฉิงเผลอกัดริมฝีปากของตัวเองแน่น พร้อมทั้งพยายามข่มหัวใจที่กำลังเต้นโครมครามอยู่ภายในอก ผมไม่ได้รังเกียจคุณ ถ้าไม่ได้รังเกียจ แล้วทำไมถึงได้พูดเหมือนว่าไม่ยินดีที่จะเป็นคู่หมั้นของฉัน ก็จะให้ผมยินดีได้ยังไงล่ะครับ เพราะคุณไม่ได้บอกอะไรเลย จู่ๆก็มอบสร้อยคอนี้ให้กับผม ทำเหมือนกับว่าตั้งใจจะ มัดมือชกนาย ไม่รอให้เด็กหนุ่มได้พูดจบ จินเฟยหงก็เอ่ยสวนขึ้น ซึ่งเด็กน้อยบนตักก็พยักหน้ารับเบาๆ ครับ มัดมือชกผม อะ อาเฉิงน้อยเผลอหดคอหนีสัมผัสนุ่มหยุ่นจากริมฝีปากหนาของคนตัวโตที่ทาบทับลงมาบนลำคอของเขา แต่ทว่าเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มก็ไม่ได้มีท่าทีจะยอมปล่อยตัวเขา นอกจากกดริมฝีปากลงมาบนลำคอของเขาหนักกว่าเดิม อีกฝ่ายยังกระชับวงแขนแกร่งที่กอดรัดเอวเขาให้แน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าเขาจะลุกหนีไป ทั้งที่ความจริงต่อให้เขาดิ้นหลุดจากอ้อมกอดแก่งนี้ เขาก็ไม่มีทางหนีอีกฝ่ายไปไหน เนื่องจากตอนนี้เขากำลังอยู่ในรถยนต์ที่กำลังโลดแล่นอยู่บนท้องถนน ไม่ให้ปฏิเสธหรอกนะ เอ๋ อาเฉิงส่งเสียงแปลกใจออกมาอย่างไม่ค่อยเข้าใจในคำพูดของอีกฝ่าย พางมือเรียวของตนก็ยกขึ้นแตะบริเวณลำคอ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกริมฝีปากหนาหยักของคนตัวโตกดจูบและดูดดึง จนไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นรอยสีกุหลาบแดงช้ำหรือเปล่า ต่อให้นายจะเต็มใจ หรือไม่เต็มใจ ฉันก็ไม่ให้ปฏิเสธ จินเฟยหงเอ่ยขยายความให้กับอาเฉิงได้เข้าใจ ก่อนค่อยๆจับตัวของเด็กน้อยให้หันกลับมามองตากัน เป็นเพราะป๊าผมหรือเปล่าครับ เกี่ยวอะไรกับพ่อของนาย คำถามของจินเฟยหงทำเอาอาเฉิงก้มหน้างุดลง พางริมฝีปากบางที่แดงละเลื่อราวกับผลเชอร์รี่สุกก็ค่อยๆขยับเอ่ยพูดขึ้น ก็ที่คุณมอบสร้อยคอนี้ให้ผม และมอบสถานะคู่หมั้นให้ผม เป็นเพราะต้องการอยากปกป้องผม เพื่อตอบแทนการเสียสละของป๊าผมใช่ไหม คำพูดคราวนี้ของเด็กน้อย เล่นเอาคิ้วหนาของมาเฟียหนุ่มกระตุกอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก ก่อนจะใช้ปลายนิ้วซ้อนจับไปใต้คางเรียว ดันขึ้นให้เงยมองสบตากัน และเอ่ยพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แล้วนายคิดว่าไงล่ะ ผม คิดจริงๆหรอ ว่าคนอย่างฉันจะมอบสร้อยคอมังกรที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของตัวเอง และมอบสถานะคู่หมั้นให้กับนาย เพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อของนาย อาเฉิงมองเข้าไปในดวงตาคู่คมเหมือนตาเหยี่ยว ล้ำลึกราวกับก้นบึ้งมหาสมุทรของมาเฟียหนุ่ม ก่อนค่อยๆส่ายศีรษะให้เบาๆ ไม่ครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ เพื่อตอบแทนบุญคุณป๊าของผม ใช่แล้วล่ะสำหรับเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มตรงหน้า ไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อตอบแทนพ่อของเขา เนื่องจากการเสียสละของพ่อเขานั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะหน้าที่และการตัดสินใจของพ่อเขาเอง ฉะนั้นแล้ว แค่อีกฝ่ายรับอุปถัมภ์เขา ให้ที่อยู่ให้การศึกษา พร้อมทั้งให้การงาน และดูแลเขาดีมากขนาดนี้ เท่านั้นมันก็เพียงพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าทำไมฉันถึงมอบสร้อยคอมังกรให้นาย เป็นอีกครั้งที่อาเฉิงต้องเม้มริมฝีปากแน่น พางก้อนเนื้อเท่ากำปั้นภายในอก ก็ไม่มีท่าทีว่าจะผ่อนคลายความเร็วของการเต้นลงเลยสักนิด และถึงแม้ว่าเขาจะพอเดาออก แต่เขาก็อยากได้ยินชัดๆจากปากของคนเป็นมาเฟีย คุณชอบผม <laughs> จินเฟยหงไม่ได้ตอบคำถามของเด็กน้อยอาเฉิง นอกจากส่งเสียงหึกเบาๆในลำคอ พลางเลื่อนมือหนาของตัวเองที่กอดเอวคอดของเด็กน้อย ขึ้นไปจับที่ท้ายทอยของอีกฝ่าย แล้วโน้มลงมา จนหน้าผากของพวกเขาแนบชิดกัน ก่อนใช้ปลายจมูกโด่งถูไถกับจมูกลั้นแสนน่ารัก ซึ่งการกระทำแบบนั้นของเขาก็เล่นเอาเด็กน้อยตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก จนเขาอดที่จะยกยิ้มมุมปากอย่างเอ็นดูให้ไม่ได้ เด็กดี อาเฉิงไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะทันทีที่มาเฟียหนุ่มพูดคำว่าเด็กดีจบ กีบปากหนาอยากได้รูปก็กดแนบลงมาที่ริมฝีปากบางของเขา และกว่าจะรู้ตัวว่าอะไรเป็นอะไร เขาก็เผลอเปิดปากส่งเสียงประท้วงออกมาเบาๆ เป็นเหตุให้ปลายลิ้นร้อนของคนตัวโต ถือวิสาสะสอดแทรกเข้าไปสัมผัสกับปลายลิ้นเรียวของเขา แถมยังตวัดเกาะเกี่ยวจนรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วตัวราวกับโดนไฟช็อต แต่ทว่าในเวลาต่อมาเขาก็ต้องหลับตาลงตอบรับสัมผัสนั้นอย่างเงอะงะไม่รู้ความ เพราะนี่มันเป็นการจูบครั้งแรกของเขา จินเฟยหงหลีตามองคนในอ้อมกอดที่กำลังตัวอ่อนละทวยราวกับขี้ผึ้งโดนไฟ แถมการพยายามตอบรับด้วยท่าทางกล้าๆกลัวๆนั่น ยังทำให้เขามองว่ามันน่ารักมาก น่ารักเสียจน อดไม่ได้ที่จะบดขยี้ริมฝีปากตอบกลับไป พางมือหนาก็เผลอบีบขย้ำเอวคอด จนเด็กน้อยบนตักส่งเสียงครางประท้วงออกมา อะ ทุกจังหวะที่ปลายลิ้นสอดประสานและเกี่ยวตวัดกวาดต้อนความหวานภายในโพรงปากอาเฉิงรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะขาดอากาศหายใจ แถมสัมผัสจากมือหนาที่กำลังลูบไล้พร้อมทั้งบีบเบาๆตรงบริเวณสีข้างของเขาก็เล่นเอาสมองของอาเฉิงขาวโพลนไปหมด กว่าที่สติของเขาจะกลับมาก็เป็นตอนที่เขาได้กลิ่นคาวเลือดและมาเฟียหนุ่มถอนริมฝีปากออกไปอย่างอ้อยอิ่ง จินเฟยหงมองดูเส้นใยสีใสที่ยืดออกมาจากปลายลิ้นของตัวเองและอาเฉิงที่กำลังหอบหายใจก่อนตวัดดวงตาคู่คมเหมือนตาเหยี่ยวขึ้นไปมองที่มุกน้ำตางดงามดุจคริสตัลจากปลายหางตาของเด็กน้อยแล้วค่อยๆกดจูบลงไปเพื่อดูดซับเหมือนต้องการปลอบประโลมให้อีกฝ่ายหายตกใจก่อนขยับตัวออกมาเมื่อฝ่ามือเล็กของเด็กน้อยยกขึ้นดันอกของเขาเบาๆ กลัวไหม เสียงทุ้มแสนอ่อนโยนและอบอุ่นราวกับแสงตะวันในยามเช้าสาดส่องลงมาบนยอดหญ้าพาให้หัวใจที่กำลังสั่นไหวอย่างหนักหน่วงของอาเฉิงสงบนิ่งลงก่อนส่ายหน้าแล้วเอ่ยตอบกลับ ไม่ได้กลัวครับแค่ตกใจแล้วก็ เจ็บ สิ้นสุดคำพูดของเด็กน้อยจินเฟยหงก็จับปลายคางเรียวของอีกฝ่ายที่กำลังก้มหน้างุดให้เงยหน้าขึ้นมองสบตากันก่อนใช้ปลายนิ้วโป้งของตนเกี่ยไปตรงมุมปากเล็กที่มีหยาดเลือดสีแดงจางๆพางโน้มหน้าเข้าไปกดจูบเพื่อดูดซับเอาหยาดเลือดดังกล่าวและการกระทำแบบนั้นของมาเฟียหนุ่มก็เล่นเอาอาเฉิงต้องเผลอกั้นหายใจทั้งหลับตาลง จินเฟยหงถอนริมฝีปากออกไปและจ้องมองอาเฉิงที่ยังคงหลับตาปีแสนน่ารักจนอยากที่จะบดจูบปากบางนั่นอีกครั้งแต่ทว่าสำหรับเด็กน้อยแค่นี้ก็คงเพียงพอแล้วดังนั้นจินเฟยหงจึงเลื่อนริมฝีปากหนาหยักของตนขึ้นไปจูบบนเปลือกตาด้วยสัมผัสที่นุ่มนวลแล้วเอ่ยพูด ขอโทษที่รุนแรงไปหน่อย ค่ะครับ อาเฉิงตอบรับพลางก้มหน้างุดด้วยท่าทางเขินอายแต่เพียงแค่ไม่นานก็ต้องเงยหน้าสบตากับมาเฟียหนุ่มอีกครั้งเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยถาม คราวนี้เข้าใจคำตอบของฉันแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วครับ เข้าใจว่า เข้าใจว่าคุณชอบผม จินเฟยหงขยับยิ้มให้กับเด็กน้อยบนตักที่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักแสนน่ารักก่อนโอบกอดคนตัวเล็กให้แน่นขึ้นพางวางคางลงบนไหล่เล็กของอาเฉิง เด็กดี อาเฉิงไม่ได้ตอบกลับอะไรมาเฟียหนุ่มนอกจากนั่งตัวแข็งทื่อหน้าแดงหูแดงด้วยความเขินอายก่อนจะรู้สึกอุ่นวาบภายในหัวใจเมื่อคนเป็นมาเฟียเอ่ยพูดขึ้นอีกครั้ง ยังไม่ต้องรักฉันในตอนนี้ก็ได้ แต่ห้ามปฏิเสธเข้าใจไหม คำพูดที่ดูจะย้อนแย้งในตัวของคนเป็นมาเฟียทำเอาอาเฉิงยู้ปากเล็กน้อยพลางต่อว่าคนตัวโตในใจ อะไรคือบอกว่าไม่ได้บังคับให้เขารักในตอนนี้ แต่ไม่ให้ปฏิเสธ แบบนี้มันก็เท่ากับว่ามัดมือชกเขาดีๆนี่เอง แต่ถึงจะคิดอย่างนั้น อาเฉิงก็ยังพยักหน้ารับและเป็นฝ่ายซบหน้าลงตรงไหล่แก่งของคนเป็นมาเฟียแทน อาเฉิงไม่รู้หรอกนะ ว่าอนาคตของเขาต่อไปมันจะเป็นยังไง เขาจะสามารถรักจินเฟยหงได้ไหม แล้วอีกฝ่ายจะยังใจดีกับเขาแบบนี้หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ในตอนนี้ก็คือ ถ้าเขาปฏิเสธคนตรงหน้าไป เขาต้องเสียใจไปตลอดแน่ๆ